สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ โอ้โหแพรจริงๆก็ต้องสวัสดีแฟนๆของน้องกิต three man down ด้วยนะครับ แฟนๆสำนักพิมพ์ Avocado Books นะครับ วันนี้นะครับขออนุญาตมาในฐานะที่เป็น CEO เป็น Founder เป็นผู้ก่อตั้งสำนักพิมพ์ Avocado Books ที่ผลิตหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาครับ167 เฉพาะกิจโดยคุณกิต กฤตย์ จีรพัฒนานุวงศ์นะครับผมนี่วันนี้นะครับอยากจะชวนทุกคนมาดูเบื้องหลังหน่อย คือผมเนี่ยนะคิดว่าทุกคนนะครับที่สั่งซื้อไปน่าจะได้รับแล้ว นี่คือแพ็กเกจที่สวยงาม ใครที่สั่งซื้อหนังสือเล่มนี้ไป ก็จะได้กล่องแบบนี้ แต่วันนี้ครับจะให้ทุกคนได้ดูเบื้องหลังครับว่ากล่องแบบนี้ที่เห็นเนี่ยนะครับจะมาเป็นกล่องแบบนี้เขาทำยังไงเขาแพ็คกันยังไง บางคนคิดว่าโอ้โห
โอ้ทำกันง่ายๆแค่สั่งซื้อมาปั๊บเป็นกล่องไปเลยโอ้โห
ไม่เลยครับ นี่แหละครับ CEO นะครับก็ต้องมาแกะเองแพ็คเองนะครับ นี่คือก่อนที่จะมาเป็นกล่องนะครับ เดี๋ยวจะมาโชว์ว่าเราจะมีวิธีประกอบกล่องยังไงนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องแกะออกมาก่อนนะครับกรรไกรไม่มีเราก็ใช้มือนะครับผม ออกมาเป็นแบบนี้ครับทุกคนนี่คือสภาพกล่องก่อนที่จะพับนะครับ นี่นะครับ สวยงามสวยงามนะครับอ่ะถ้าเราอยากจะได้กล่องนะครับ นี่คือขั้นตอนการพับนะครับ ทุกคนลองดูใกล้ๆมีรอยสำหรับให้เราพับครับเนี่ยดูสิครับการที่เราเป็น CEO นะครับเป็นเจ้าของบริษัทเราก็ต้องทำทุกอย่างอีกด้านหนึ่ง นี่ทุกขั้นตอนนะครับ เราใช้มือทำหมดเลยนะครับ ไม่ใช่แค่มือเท่านั้น เราใช้ใจทำด้วยนะครับ ถ้าเราจะเอาหนังสือเล่มนี้ใส่ลงไปอุ้ยมีพื้นที่อีกมากมาย หนังสือขอบอาจจะพังได้ไม่ได้ครับ เราต้องการจะให้หนังสือ 167 เฉพาะกิจนะครับ ไปถึงมือทุกคนด้วยสภาพที่ปลอดภัยสวยงามนะครับ ถ้าเราจะใช้เป็นบับเบิ้ลใช้พลาสติกห่อไม่ได้ครับ เราเป็นสำนักพิมพ์รักโลก เราใช้กระดาษนี่แหละครับผมทุกคนดูกระดาษอันนี้นะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ มีรอยอีกเหมือนกัน เราต้องพับครับพับก่อนนะครับนี่นะครับ เราค่อยๆพับเห็นไหมครับ เป็นรูปเป็นร่างแบบนี้นะปั๊บทำทั้ง 4 ด้านนะฮะพับแบบนี้ก่อนนะ ตามรอยนะครับ เราจะได้ประกอบเป็นกล่องง่าย พอเสร็จเรียบร้อยแล้ว ยังไงต่อครับ เราจะต้องทำให้เป็นแบบนี้ครับ เห็นไหมฮะ นี่ เริ่มเป็นทรงขึ้นมาแล้ว เรียบร้อยออกมาเป็นแบบนี้แล้ว พอเป็นแบบนี้ปั๊บเราก็สามารถจะหยิบหนังสือ 167 เฉพาะกิจที่มีโปสการ์ดอยู่ข้างในใส่ลงไปครับป๊าบลงไปแบบนี้เลย เสร็จแล้วปิดถ้าใครเป็นผู้โชคดีนะครับ ก็จะได้รับภาพจากกล้องฟิล์มน้องกิจพร้อมลายเซ็นด้วยนะครับ ใส่ไปนี่เลยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับพอเป็นแบบนี้นะครับหนังสือ 167 เฉพาะกิจนะครับก็จะไปถึงมือทุกคนด้วยสภาพดีนะครับไม่มีรอยบุบสลายใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับเรียกได้ว่ากล่องนี้ที่เราทำขึ้นมาเนี่ยนะครับเป็นอุปกรณ์สำหรับปกป้องเป็นปราการด่านสุดท้ายของหนังสือ 167 เฉพาะกิจนะครับบางท่านนะครับได้รับไปเนี่ยกล่องอาจจะมีรอยบุบบ้างมีรอยขีดข่วนมีรอยแตกแหกสลายบ้างนิดหน่อยแต่ว่าเราต้องภูมิใจครับเพราะถือว่ากล่องที่เราได้นั้นทำหน้าที่ของกล่องอย่างสมบูรณ์ก็คือปกป้องภยันตรายไม่ให้เกิดขึ้นกับหนังสือเล่มนี้ครับนี่ใครอ่านแล้วเรียบร้อยนะครับอย่าลืมว่าสามารถแชร์กันได้เล่ากันได้ครับว่าชอบคำไหนนะครับมีคำไหนที่เรามีความเห็นอยากจะแลกเปลี่ยนมุมมองกันนะครับก็สามารถโพสต์ลงไปได้ในสื่อโซเชียลมีเดียนะครับแล้วก็ใส่แฮชแท็กว่า167เฉพาะกิจนะครับนี่คือหนังสือเล่มแรกของสำนักพิมพ์ Avocado Books นะครับ167เฉพาะกิจผลงานของน้องกิต กฤตย์ จีรพัฒนานุวงศ์นะครับสำนักพิมพ์ Avocado Books ยังมีหนังสืออีกมากมายหลากหลายเล่มหลากหลายแบบให้ทุกคนได้ติดตามกันฝากติดตามกันได้นะครับทุกช่องทางโซเชียลมีเดียของสำนักพิมพ์ Avocado Books แล้วก็อย่าลืมครับเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ www.avocadobooks.co นะครับมีบทความดีๆเกี่ยวกับหนังสือเกี่ยวกับการอ่านมาฝากคุณทุกคนด้วยนะครับวันนี้นะครับขอลากันไปก่อนแล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าเดี๋ยวครับเดี๋ยวอย่าลืมกด subscribe ช่องนี้ให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันนะครับสวัสดีครับ